ชลบุรีฟินมาก
ทำไมไม่มองทาง
ไม่กล้ามอง
สวัสดีครับมาเจอกับผมลุงและ
ดาว
อีกตามเคยนะครับทริปนี้เราจะมาเที่ยวชลบุรีกันนะอีกหนึ่งจังหวัดเนาะที่ใกล้กรุงเทพมาก
ใช่
ขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงทริปนี้ก็คือหนึ่งวันชลบุรีเที่ยวไหนได้บ้างไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วจุดแรกของเรานะครับชื่ออะไรเนี่ยเกสแกรนเป็นเหมือนร้านไอศครีมเป็นคาเฟ่นะเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เปิดหรือยัง
ด้านในยังไม่เปิดค่ะลูกค้าเปิดประมาณสิ้นเดือนเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เขากำลังทำยังไม่เสร็จเลย สวยอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเปิดนะถ่ายรูปสวยมากเลยนะ อยากเข้าไปมากเลย
มากินไอติม
นี่อันนี้ double choc อืมอร่อย
เสียดายคาเฟ่เมื่อกี้ไม่ได้เข้าอ่ะได้เข้าไปแค่โซนด้านไอศครีมเนาะ
ใช่ ใช่ใช่มันยังไม่เปิดครับ
มันยังไม่เปิดเขาเปิดประมาณสิ้นปีอ่ะ
ใช่เราเห็นในรีวิวกันก็เลยตามมา
ใช่แต่ยังไม่เปิดนะแวะมาทานกาแฟแวะมากินไอศครีมได้
ไอศครีมอร่อยบางแสน ผมพาไปดูน้ำ โคตรใสดูดิ นี่ครับ ใสมาก อันนี้คือบางแสน ใครจะคิดว่าบางแสน นี่ครับสวยมาก
ใสมากอ่ะ
เออ
หาดน้ำใสมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่าจะเจอหาด
ดูสิสะอาดมากเลย
เนี่ยครับลองมาเที่ยวกันนะหน้าหนาวนะทะเลหน้าหนาวใสมาก
ชอบมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกัน
คาเฟ่สัตว์เลี้ยงจังหวัดชลบุรี
นี่ครับพาไปดูด้านใน มีอะไรบ้าง อันนี้ชื่ออะไร
The Pet Castle
Pet Castle นี่
เข้าสองคนเลยเหรอ
เข้าได้เข้าสองคนเลย
เข้าสอง
อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็คือบวกน้ำดื่มฟรีหนึ่งแก้วใช่ไหมครับอ๋อก็เหมือนเราซื้อน้ำแล้วก็ได้เข้าเลย
น้ำ
เข้าได้ทุกห้องเลยค่ะไม่จำกัดเวลา
อ๋อเข้าได้ทุกห้องไม่จำกัดเวลา
อยู่ทั้งวันอ่ะ
อยู่ทั้งวัน
เครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะ
ตัวอะไร
คนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะก็จะเข้าไปเล่นกับน้องหมาน้องแมวได้หมดเลย เฮ้ยน่ารักมากเลย
มันอุ้มได้ อยากอุ้ม เอ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ยขนนุ่มมากเลยเรา ดูหน้าอันนี้
นี่มันกำลังขนฟูน่ารักมากเลย
เออ
ตัวเล็กเนี่ยไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ ฉันอยากเล่นกับแมว
นี่โอ้ยดูดิตัวนี้
จับเลย
อันนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้ ยืนนิ่งเลย
ตัวนี้สนมากเลยนะเล่นอย่างเดียวเลย
มันจับเลย
เมื่อกี้ดูน้องแมวมาแล้วเดี๋ยวนี้ไปดูน้องหมาบ้างอุ้ยหลายตัวเลย เข้าไปเลย จากนั้นแล้วเธอก็โดนหมาลุม โอ้เต็มเลย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้
เอาดีเหลือเกินเนาะ
ดาว ตรงนี้มีกระต่ายด้วย ไปดูกระต่ายกัน เฮ้ย
รีบเข้ามาเดี๋ยวมา
นี่ครับ
กระต่าย
จ้าเอ
อะไรอะหูตั้งมากเลย
อะไรนะพูดอะไรไม่เข้าใจ
เออมาเที่ยวมาเที่ยวกินข้าวหรือยังอ่ะ กินข้าวแล้วเหรอ
กินข้าวแล้ว นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ภายในคาเฟ่นะด้านใน ก็จะมีมุมนั่งเล่นมีอะไรแบบเออ เข้ามาตรงนี้ฟรีนะครับไม่เสียเงินแต่ถ้าเข้าไปดูสัตว์จะเสียคนละร้อยสี่สิบเก้า ก็จะได้น้ำฟรีด้วย
น่ารักจนไม่กล้ากินเลย
<laughs> ดูแต่ละตัวดิ
เนี่ยอืมกินไม่ลง ไม่กล้ากิน
คิ้วมากเลยน่ารักมากเลยอันนี้ก็หน้าซะแอบเบลเลย
อืมแอบแบลไม่กล้ายกกินเลย มันไม่อันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ร้องจังเลยนี่นี่นี่ยาย มันรำคาญหรือเปล่า
มันจะหากันจะเล่นกัน
มันหยอกกันเหรอ
เรามาเที่ยวกันได้นะอยู่ชลบุรี
มีทั้งหมามีทั้งแมวมีทั้งกระต่ายมีทั้งนก
อ่าครบเลย
<laughs> ครบ
ก็เป็นคาเฟ่หนึ่งนะแบบที่แบบชอบมากเลย
ชอบมาก
เดี๋ยวจะมาอีกแน่นอน
ใช่มาเจอคุณแผน
จะมาอีกแน่นอนชอบชอบก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะอยู่ชลบุรีขับรถจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะไม่ไกลไม่ไกลเรามาเที่ยวกันนะ ตอนนี้เราก็มาถึงสกายวอล์กวัดเขาตะแบกนะเนี่ยครับ อันนี้เป็นทางเดินเข้าไปนะนู่นครับจุดที่เราจะขึ้นไปอยู่ตรงนู่น เราต้องเดินขึ้นไป แล้วทางเป็นภูเขา เป็นภูเขาชันมากเลย ตรงเนี้ยมันจะมีไฮไลท์ก็คือสกายวอล์คครับ เป็นสกายวอล์คเป็นสะพานแบบกระจกเพิ่งเปิดใหม่ ตื่นเต้นไหม
ยังไม่เห็นไงเห็นแต่ในรูปเลยต้องไปบอกก่อนว่าเจอตัวจริงจะเป็นยังไงเจอที่จริงจะเป็นยังไง
อ่า <laughs> นี่ครับ มันจะแบบสูงๆหน่อยนะ เดี๋ยวลองไปวัดความกล้าดูว่าเราจะกล้าขึ้นไหม <laughs> ขาจะสั่นหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน ครับถึงทางขึ้นแล้ว <laughs> ไป
มาส้ม ไปด้วยกัน
<laughs> ไปด้วยกัน
ส้ม เหนื่อยไหม ลิ้นห้อยเชียว วิ่งป๋ออะไรบอกแล้วว่าอย่าวิ่งไกลมันเหนื่อย ให้พักก็ไม่พักไปก่อนเลย
ชันเอาเรื่องเลยนะ
ทำไมไม่ใช่ขึ้นทางนี้
ไม่รู้อ่ะ แต่ส่วนใหญ่เข้ามาทางนี้หมดเลย
ไม่ทางนี้มันใกล้กว่านะ เขาจอดแล้วเขาก็เดินเลย แนะนำให้ลองมาทางนี้นะ
<laughs> นี่ครับถึงแล้ว นี่นะครับ พอมาถึงด้านบน เราก็จะเห็นเหมือนอุโบสถ ตรงนี้อยู่บนยอดเขาเลยนะ พอขึ้นมาตรงอุโบสถเมื่อกี้เราต้องเดินลงงี้ นี่นะครับ เราต้องมาซื้อตั๋ว สี่สิบบาท คนละ สี่สิบบาทนะ เพื่อเข้าไปด้านบน นี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะ คนละ สี่สิบบาท เด็กเข้าฟรี ไปเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน อนุญาตให้เข้าได้ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น โอ้โห เยอะอยู่นะ หนึ่งร้อย คนก็ไม่น้อยนะ นี่ครับ เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ากระจกจะเสียวขนาด
นี่ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปด้านในกัน
เดี๋ยวทีละคนนะครับ ทีละคน คุณโทรศัพท์คุณอ่าโทรศัพท์มา เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ กล้าเดินไหมเนี่ย
กล้า
เอาไปดิ
บอกแล้วเราต้องมองตรงเราไม่ต้องไปมองข้างล่าง
เอาไปดิ ไปดิ เอาค่อยๆ ค่อยๆเดินนะ
เราไม่แตะ
อะไร นี่ <laughs> มองข้างล่างดิ นี่เขามันสูงจริงนะ ดูดิ ดูดิ สูงมาก ดูครับ ทำไมไม่มองทาง
ไม่กล้ามอง ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิคะก้มต่ำ
น่ากลัวไหม นี่ ใช่เหรอ ไม่เดินตรงนี้เหรอ ถ้าไม่กลัว ไปดิ
ก็เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะ ใครที่ชอบท้าทายความสูง อยากได้รูปสวยๆ แนะนำเลยที่นี่
สกายวอล์กวัดเขาตะแบกนะ
กายวอล์ค เพิ่งเปิดใหม่เลยนะนี่ แนะนำเลย พูดเอ็นเซนเซนกลัวไม่กล้ามอง
เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกัน เรามาถึงแล้วนะแกรนด์แคนยอนชลบุรี ค่าจอดเท่าไหร่
ค่าจอดรถยี่สิบบาท
ค่าจอดยี่สิบบาทนะ แล้วก็เดินเข้ามาอย่างนี้ เนี่ยข้างล่างจะมองเห็นอย่างนี้เลย นี่ครับ แกรนด์แคนยอนชลบุรี หรือเขาเรียกแกรนด์แคนยอนคีรีนะข้างล่างนี่เป็นแบบเหมือนเป็นเหมือง เมื่อก่อนเป็นเหมืองนะ ดูดิ นี่ กี่รูปแล้วเนี่ย น่าจะพันรูปแล้ว
เมมยังไม่เต็ม
<laughs> เดี๋ยวนะทริปหนึ่งเมมต้องเต็มใช่ไหมทริปหนึ่งเนี่ย
ใช่ คือต้องเอาให้คุ้มอะมาแล้ว อัพยันปีหน้าเลยแหละ
นี่ครับ เธอว่ามันสูงกี่เมตรดาว
ไม่รู้สิโดดลงไปดูสิ
เธอไหม เป็นไงบ้างชอบไหมชลบุรี
ชอบอยู่ใกล้กรุงเทพวันเดียวก็เที่ยวได้ เบื่อเบื่อเงาเงาเซ็งเซ็งก็ขับรถมาเที่ยวได้นะนี่
นี่ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่คาเฟ่ออนสะพานนะอยู่ที่ชลบุรี เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไงไปคาเฟ่ออนสะพานเนี่ยถ่ายรูปกลางคืนนี่ส่วนมีเรือด้วยดาวมาตกหมึกดาวนี่เรือตกหมึกนี่ครับเรือตกหมึก
เขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกสวยมากนะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมาก
เออ แต่เรามาไม่ทันเสียดาย
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ถ้ามาทันแสงเย็นนะน่าจะสวยนะกลางวันมันจะมองเห็นทะเลด้วยนะ
ใช่กลางวันมันเห็นทะเลแต่ตอนกลางคืนมันไม่เห็นทะเลมันมืดแล้ว
มาแล้วนี่น่ากินมาก
เฮ้ยน่าทานมาก
อันนี้อะไร
ฮันนี่โทสอืมอร่อย
อันนี้คืออะไรฮันนี่โทส
ถ้าใครกำลังหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพอยู่ลองตามรอยเรามาได้เลยนะนี่ชลบุรีฟินเวอร์